นี่คือพระอุโบสถครับวัดคงคาบน ครับ เสร็จเมื่อพศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า เป็นหินอ่อนครับพระอุโบสถ ข้างหน้าสามเสานะครับ อีกสาม เป็นหินอ่อนทั้งนั้นเลย พญานาคห้าเศียรซ้ายขวาครับ ด้านข้างพระอุโบสถ ต้นโพครับ พญานาคเก้าเศียรครับ อยู่บริเวณรอบวิหาร ด้านข้างพระอุโบสถครับ ประตูอีกด้านหนึ่ง พญานาคสามเศียรตรงนี้ แล้วก็เป็น รูป บริเวณด้านหน้าวิหารครับวัดคงคารามครับบางปะกงฉะเชิงเทรา นี่คือประตูทางเข้าครับวิหารสองสี่หกหนึ่งภายในพระวิหารครับ วิหารจำลอง หลวงปู่ทวดหลวงพ่อโต หลวงปู่สว่าง พระอุปคุต พระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุองค์พระประธานครับ บริเวณฝาผนังนะครับ เป็นพุทธประวัติครับ ยาวไปเลยนะครับ ด้านข้างพระวิหารครับ เป็นพญานาคเก้าเศียร สวยครับ สีขาวเหลืองประดับครับ นู่นเลย เจดีย์ด้านข้างพระวิหารครับ บ้านบนโอท็อปครับ ครับ เป็นบ้าน ตัวนี้เป็นมะขามยักษ์นะครับ ด้านในเป็นที่เก็บอัฐิของชาวบ้าน เป็นเรียงไปนู่นเลย ที่เก็บอัฐิชาวบ้านครับ ครับที่เราเห็นนะครับเป็นชุมชนบ้านบนนะครับ สองฝั่งเลยซ้ายขวานะครับ กำลังทำอะไรครับคุณป้า กินกินข้าวเลยครับ เอ่อมื้อเช้าอาหารอะไรครับขนมจีนน้ำยา
กินน้ำยาค่ะ
ครับอยู่นี่สบายดีไหมครับ
สบายดี
มีโจรขโมยไหม
ขโมยไม่มี
ไม่มีนะครับขอบคุณครับ ที่เก็บอัฐิชาวบ้านครับ ด้านหลังวัดนะครับ บ้านปลาและธนาคารปูนะครับ เชิญแวะชมแหล่งท่องเที่ยวครับ ครับและนี่เป็นสะพานปูนนะครับ ที่เห็นซ้ายขวาเนี่ยเป็นป่าโกงกางครับ แม่น้ำเข้ามาในป่าโกงกางตรงนี้นะครับ ด้านหลังวัดอ่าปลาตีนนะครับที่เห็นเนี่ยปลาตีนมันมีซิปนะครับเขาเขียนว่าจากหนึ่งชีวิตสู่หนึ่งล้านชีวิตครับ บริเวณที่เห็นมีซิปนะครับ เป็นที่เพาะหอยนะครับ หอยจุ๊บแจง แล้วก็ที่อนุบาลลูกปู ป่าโกงกางนะครับ ดูดิครับ รากมันโกงกางจริงตามชื่อนะครับ ครับมีทางเดินเป็นไม้นะครับ เดินแล้วก็เลี้ยวขวาไปนู่นเลย รอบเลยครับ รอบบริเวณนี้เลย ป่าโกงกางจะมีปูอาศัยอยู่ ครับก็บอกคอนโดปูแสมครับ ดูดิครับ เอาเหมือนเอาใบไม้แห้งมาวางสุมๆกันเขาบอกคอนโดครับ ผมไม่เห็นเป็นคอนโดเลยครับ ดูดิครับ นี่ครับเขาบอกคอนโด ครับ จะมีทางแยกซ้ายนะครับ แล้วก็แยกขวาไปนู่นเลยนะครับ เสร็จด้านหน้าเราเนี่ยเป็นแม่น้ำบางปะกง ข้างหน้าเนี่ยจะมีซิปอยู่เห็นไหมครับ ซิปเนี่ย มีปลากระบอก ปลาตะกับ ปลากด ปลาสังกวาสนะครับ พิทักษ์บ้านปลาธนาคารปู โดยชุมชนบ้านบนบางปะกงครับ เรือขนส่งสินค้าครับอยู่นู่นเลย ข้างหน้าเป็นแม่น้ำบางปะกงครับ เขาเขียนว่าพาปลาโลมากลับบ้านครับ แสดงว่าปลาโลมาตอนนี้หายไปนะครับ ตรงนี้เป็นซิปที่เลี้ยงปลาอนุบาลไว้ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับเขาติด number ที่ต้นไม้นะครับเขาเขียนว่าต้นที่สามร้อยห้าต้นที่หนึ่ง